สิกขานุตตริยะ สิกขานุตตริยะเป็นอย่างไรนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าการศึกษาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเป็นอย่างไร ดูกระภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมศึกษาอันนี้ถ้าก็เริ่มต้นจากการศึกษาที่เลวก่อนนะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมศึกษาศิลปะเกี่ยวกับช้างบ้างม้าบ้างรถบ้างธนูบ้างดาบบ้างหรือศึกษาศิลปะชั้นสูงชั้นต่ำย่อมศึกษาต่อสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ปฏิบัติผิด สรุปแล้วจะศึกษาอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันผิดทางพ้นทุกข์พ้นชั่ว มันไปสู่ทุกข์สู่ชั่วนั้นอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายการศึกษานี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าการศึกษานั้นเป็นการศึกษาที่เลว การศึกษาใดก็ตามที่เพิ่มความทุกข์เพิ่มความชั่วให้กับคนนะอันนั้นนะเป็นการศึกษาที่เลวนะแต่ตรงกันข้ามนะมาดูตรงกันข้ามดูกระภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งย่อมศึกษาอธิศีลบ้างอธิจิตบ้างอธิปัญญาบ้าง นะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยอธิบายให้ฟังว่าคืออะไรในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วการศึกษานี้ยอดเยี่ยมกว่าการศึกษาทั้งหลาย นะอธิศีลบ้างเอาเดี๋ยวอ่านให้จบก่อนแล้วมาอธิบายอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาสักนิดนึง ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญาณธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพานก็พาพ้นทุกข์พ้นชั่วนั่นเองนี่เรียกว่านะ สิกขานุตตริยะนะเรามาดูว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเนี่ยนะเป็นการศึกษาที่ยอดเยี่ยมที่สุดนั้นเป็นอย่างไรนะก็คือศึกษาศีลสมาธิปัญญาที่เจริญขึ้นเจริญขึ้น ศีลคืออะไรอธินี่แปลว่ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นศึกษาให้ละเอียดขึ้นเจริญขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ศีลในจุลศีลนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้ละสิ่งที่เป็นโทษให้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นแล้วศึกษาให้ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเอาลองมาดูจุลศีลข้อที่หนึ่งกันแล้วกันเนาะแล้วพี่น้องจะรู้ว่าศีลแท้ๆนั้นพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะสอนอะไร นะ ในจุลศีลนะศีลที่ละเอียดที่สุดในพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าข้อที่สองร้อยห้าสิบห้านะพระพุทธเจ้าตรัสว่าการปฏิบัติศีลนั้นต้องละการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์วางทันทะวางศาสตรามีความละอายมีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ ข้อนี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่งนะ ศีลคือข้อปฏิบัติศีลคือข้อปฏิบัติเอาลองมาฟังนะว่าหมายถึงอะไร ก็ ละการฆ่าสัตว์เว้นขาดการฆ่าสัตว์วางทันทะก็คือสิ่งที่เป็นโทษเป็นทันนะวางสิ่งที่มันเป็นโทษเป็นภัยนะเป็นโทษเป็นทันเป็นภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นวางศาสตราคืออาวุธหรือวิชาหรือวิธีที่เบียดเบียนที่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นมีความละอายก็ละอายต่อบาปนะละอายต่อสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยนะต่อตนเองและผู้อื่นมีความเอ็นดูเมตตาปรารถนาดีมีความกรุณาลงมือกระทำนะลงมือกระทำเนี่ยกรุณากรก็คือมือหรือกรุณากรณียกิจอย่างนี้เป็นต้นนะลงมือทำกิจนะอย่างนี้เป็นต้นกรุณาคือลงมือทำหวังประโยชน์ก็มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ เราเป็นสัตว์ไหมเป็นคนอื่นเป็นสัตว์ไหมเป็นสัตว์อื่นเป็นสัตว์ไหม แปลว่ามุ่งหวังให้เกิดประโยชน์ต่อทุกชีวิตใช่ไหม นี่แหละนะข้อนี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่งสรุปแล้ว เธอจงลดละเลิกนะสิ่งที่เป็นโทษต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นและจงภาคเพียรทำประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นข้อนี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่งนะนี่แหละคือศีลของเธอข้อปฏิบัติของเธอเพราะฉะนั้นชีวิตก็เหมือนที่พี่น้องมาชุมนุมนี่แหละมาชุมนุมเพื่อที่จะกำจัดสิ่งที่เป็นโทษในสังคมไทยใช่ไหม เพื่อสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมไทยใช่ไหม ข้อนี้เป็นศีลของพี่น้องไหม เป็นนะนี่แหละพี่น้องกำลังปฏิบัติศีลอยู่ นะทำด้วยความยินดีพอใจสุขใจอันนี้จะเป็นวิบากดีพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะเป็นผลดีนะอ่าจะเป็นผลดีต่อชีวิต หรืออ้าวมาดูจุลศีลข้อที่เจ็ดนะข้อที่หนึ่งนะเป็นภาพรวมว่าให้ลดละเลิกนะสิ่งที่เป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่นให้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นนะนี่คือศีลข้อที่หนึ่งไปดูศีลข้อที่เจ็ดนะไปดูศีลข้อที่เจ็ดเราจะรู้ว่าเรากำลังทำศีลอยู่นะพี่น้องกำลังทำศีลอยู่นะกำลังทำศีลตามที่พระเจ้าสอนอยู่ เนี่ยข้อที่เจ็ดเธอละคำเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อ นะคำเพ้อเจ้อแปลว่าคำที่ไร้สาระคำที่ไม่มีประโยชน์พูดถูกการพูดแต่คำที่เป็นจริงท่านให้พูดแต่คำที่เป็นจริงพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมพูดอิงวินัยพูดแต่คำมีหลักฐานมีที่อ้างมีที่กำหนดประกอบด้วยประโยชน์คำพูดนั้นต้องมีประโยชน์โดยการอันควรแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามาพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ไหมที่กำลังมาทำนี้เป็นประโยชน์ไหม เป็นประโยชน์นะเนี่ยโดยการอันควรกาละนี้คนชั่วครองเมืองใช่ไหมคนชั่วทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดไม่ยอมติดคุกใช่ไหมไม่ยอมคืนเงินใช่ไหมคนชั่วโกหกใช่ไหม เออเราก็มานะ ประจานคนชั่วมาประนามคนชั่วมาติคนชั่วใช่ไหมมาประนามคนชั่วมาติคนชั่วมาส่งเสริมคนดีใช่ไหม นี่แหละเราพูดให้มันเป็นประโยชน์โดยการอันควรกาละนี้ต้องมาพูดอันนี้ต้องมาทำอันนี้ ไม่เช่นนั้นคนชั่วก็กำเริบเสบสารใช่ไหม ไม่งั้นคนชั่วกำเริบเสบสารนะโอ้โหไม่มีใครติเลยไม่มีใครประนามเลยไม่มีใครจะประจานเลยใช่ไหมคนชั่วก็ทำชั่วต่ออย่างสบายเลยใช่ไหม ก็ต้องมีนะก็ต้องมีคนมานะตำหนิติเตียนเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ละคำเพ้อเจ้อฟังนะในนี้จะไปดูตรงนี้ว่า สิ่งที่เราทำนี่เป็นศีลนะมีพี่น้องบางท่านบอกโอ้ยอาจารย์อาจารย์ทำไมอ่ะนะก็ไหนว่าเป็นคนมีศีลทำไมว่าเขาว่าเอาว่าเอา <laughs> ทำไมว่าเขาว่าเอาว่าเอาก็ว่าเอาว่าเอาในสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละคือการปฏิบัติศีล นี่ก็พระพุทธเจ้าตรัสนะเนี่ย ในพระไตรปิฎกที่ยี่สิบเอ็ดมุสาสูตรข้อที่แปดสิบสองดูกระภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการย่อมเกิดในนรกเหมือนถูกนำมาโยนลงนะนรกก็คือนะความเดือดร้อนความพินาศความชิบหายนะเหมือนนำมาโยนลงเนี่ยในปัจจุบันแล้วก็ภพชาติอื่นๆสืบไปนะ ธรรมสี่ประการเป็นไฉนคือเป็นผู้มักพูดเท็จเนี่ยพูดโกหกนะพูดส่อเสียดยุคนทะเลาะกันเนี่ยยุกลุ่มคนดีทะเลาะกันเนี่ยบาปนะพระพุทธเจ้าไม่ให้ยุคนดีทะเลาะกันส่วนคนชั่วจะทะเลาะกันก็ช่างหัวเขาเนาะ <laughs> ก็เขาชั่วนะเขาแย่งกันอยู่แล้วเขาก็ต้องทะเลาะกันอยู่แล้วพูดยังไงเขาก็ไม่ฟังหรอกคนชั่วนะนะเออช่างเขาเถอะแต่คนดีต้องสามัคคีกันใช่ไหม คนดีต้องสามัคคีกันส่วนคนชั่วจะทะเลาะกันช่างเขานะ ช่างเขาเรื่องของคนชั่วนะแต่คนดีเนี่ยต้องสามัคคีกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบคือคำที่ส่งเสริมกิเลสนะส่งเสริมความโลภโกรธหลงนี่เรียกว่าคำหยาบนะพูดเพ้อเจ้อคือคำที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยพูดเพ้อเจ้อท่านไม่ให้พูดนะอย่าพูดเพ้อเจ้อเนี่ยบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แหละย่อมเกิดในนรกเหมือนถูกนำมาโยนลงนะถ้าใครพูดเพ้อเจ้อเนี่ย นะก็มันจะได้นรกพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ นะตรงกันข้ามพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเกิดในสวรรค์คือย่อมเกิดสิ่งดีๆในปัจจุบันช่วงเวลาต่อไปและชาติอื่นๆสืบไปเหมือนถูกเชิญมาธรรมสี่ประการเป็นไฉนคือเป็นผู้งดเว้นจากการพูดเท็จเราต้องไม่พูดโกหก จากการพูดส่อเสียดนี่ยุคนดีทะเลาะกันนี่ไม่เอาจากการพูดคำหยาบคำที่ส่งเสริมกิเลสโลภโกรธหลงไม่เอานะจากการพูดเพ้อเจ้อคำที่ไม่มีสาระไม่เอานะต้องไม่พูดเพ้อเจ้อบุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แหละย่อมเกิดในสวรรค์เหมือนถูกเชิญมานะ เราต้องไม่พูดเพ้อเจ้อเราต้องพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าการไม่พูดเพ้อเจ้อคืออะไรนี่ในจุลศีลข้อที่เจ็ดเนี่ย การไม่พูดเพ้อเจ้อก็คือเนี่ยเธอละคำเพ้อเจ้อเว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อพูดถูกการพูดแต่คำที่เป็นจริงพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมพูดอิงวินัยพูดแต่คำที่มีหลักฐานมีที่อ้างมีที่กำหนดประกอบด้วยประโยชน์เห็นไหมเว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อประกอบด้วยประโยชน์โดยการอันควรณกาลนั้นควรพูดอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะต่อทุกชีวิตนี่แหละข้อนี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่งนะ นี่คนเราต้องไม่พูดเพ้อเจ้อแล้วจะได้รับประโยชน์ สิ่งที่เราจะไม่พูดเพ้อเจ้อพระเจ้าก็สอนต่อไปอีกการไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ทำเพ้อเจ้อในวันนสูตรเมื่อวานนี้ได้อธิบายไปแล้ววันนี้มาย้ำซ้ำทวนอีกทีสิ่งที่พูดแล้วเป็นประโยชน์เป็นอย่างไรหรือไม่เป็นประโยชน์เป็นอย่างไรนะในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่แปดสิบสามวรรณสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเกิดในนรกเหมือนถูกนำมาโยนลงธรรมสี่ประการเป็นไฉนคือบุคคลไม่พิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วกล่าวสรรเสริญบุคคลที่ไม่ควรสรรเสริญเนี่ยอันนี้ก็เพ้อเจ้อไม่พิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วติเตียนบุคคลที่ควรสรรเสริญนี่ก็เพ้อเจ้อไม่เป็นประโยชน์มันเป็นโทษไม่พิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วปลูกความเลื่อมใสในฐานะที่ไม่ควรเลื่อมใส ไม่พิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วปลูกความไม่เลื่อมใสในฐานะที่ควรเลื่อมใสบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แลย่อมเกิดในนรกเหมือนถูกนำมาโยนลงนะเนี่ย ทีนี้ตรงกันข้ามดูกระภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเกิดในสวรรค์ คือเกิดสิ่งดีๆต่อตนเองและผู้อื่นเหมือนถูกเชิญมาธรรมสี่ประการเป็นไฉนคือบุคคลใคร่ครวญก่อนแล้วย่อมติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนย่อมพิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วย่อมสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญอันนี้เรียกว่าไม่พูดเพ้อเจ้อ เรียกว่าพูดแล้วเป็นประโยชน์ใช่ไหม นี่แหละพูดแล้วเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นนะทำอันนี้แหละนี่ถูกศีลนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ถูกศีลนะเนี่ย นี่อธิบายศีลให้ฟังนะท่านอาจจะไม่รู้ตัวว่าท่านมาปฏิบัติศีลอยู่มาร่วมกันปฏิบัติศีลนะเนี่ยนะเพราะเรากำลังมาติบุคคลที่ควรติใช่ไหม สรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญใช่ไหม นี่เรากำลังมาทำศีลอันนี้นะพิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วปลูกความไม่เลื่อมใสในฐานะที่ไม่ควรเลื่อมใสพิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วปลูกความเลื่อมใสในฐานะที่ควรเลื่อมใสบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แหละย่อมเกิดในสวรรค์เหมือนถูกเชิญมานะ อันนี้ก็จะได้รับประโยชน์สุขกันนะครับนี่คือการปฏิบัติที่ถูกต้องถูกตรงนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้นะ ทีนี้ พระพุทธเจ้านะตรัสว่านี่ถ้าเราไม่พูดเพ้อเจ้อนะเราพยายามลดละเลิกสิ่งที่เป็นโทษทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นแล้วเราก็ไม่พูดเพ้อเจ้อพยายามพูดให้เป็นประโยชน์นั้นพระพุทธเจ้าตรัสอานิสงส์เอาไว้ตรัสประโยชน์เอาไว้ดูกระผู้มีอายุ นะภิกษุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ผู้ใดก็ตามสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเลยเพราะศีลสังวรนั้นนะก็คือหมายความว่าจากพฤติกรรมที่ประพฤติปฏิบัตินั้นไม่มีภัยใดๆมีแต่ประโยชน์เท่านั้นแต่ว่านะถ้าเป็นวิบากเดิมๆแต่ปางไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่พลังความดีนี่แหละจะดันวิบากร้ายให้เบาบางด้วยนะก็จะวิบากร้ายก็จะเบาบางหรือถ้าได้รับร้ายก็จะได้รับน้อยกว่าที่ทำมาพอมีดีที่ทำนั้นผลักดันออกไป เปรียบเหมือนกษัตริย์ผู้ได้มูรธาภิเษกกำจัดราชศัตรูได้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะราชศัตรูนั้นดูกระผู้มีอายุภิกษุก็ฉันนั้นสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะศีลสังวรนั้นภิกษุสมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์นี้นี่คืออริยศีลศีลที่เป็นอริยสัจสี่ที่พาพ้นทุกข์พ้นชั่วที่พาได้สุขแท้ดีแท้ย่อมได้เสวยสุขอันปราศจากโทษในภายในนี่ก็จะได้รับแต่วิบากดีไม่มีวิบากร้ายเลยใจก็ไม่มีทุกข์ถ้าปฏิบัติได้ถูกแล้วเข้าใจชัดแล้วใจก็ไม่มีทุกข์ใดๆไม่มีวิบากร้ายใดๆที่สร้างผลร้ายให้ชีวิตจะมีแต่วิบากดีที่สร้างผลดีให้ชีวิตเท่านั้น แม้จะมีวิบากร้ายเก่าเข้ามาก็จะเข้ามาได้น้อยกว่าที่ทำมาเพราะมีดีในปัจจุบันดันออกไป ดูกระผู้มีอายุด้วยประการดังกล่าวมานี้แลภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลนะนี่คือสิ่งที่พี่น้องกำลังมาร่วมกันภาคเพียรปฏิบัตินะอาจารย์ยกตัวอย่างศีลนะไม่กี่ข้อนะให้ได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามาทำศีลนะเรามาลดละเลิกสิ่งที่เป็นโทษต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นและพยายามให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นนี่คือศีล อธิศีลก็ศีลให้ละเอียดขึ้นสูงขึ้นให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นจนเป็นอธิจิตก็จิตเราก็ สูงขึ้นตั้งมั่นในสิ่งนี้ด้วยใจที่เป็นสุขมากขึ้นอธิปัญญาก็เก็บรายละเอียดมากขึ้นเข้าไปอีกมากขึ้นไปอีกนะโอ้โหทำแบบนี้ดีทำแบบนี้เป็นประโยชน์เก็บรายละเอียดเพิ่มขึ้นไปอีก เดี๋ยวในวันต่อๆไปจะอธิบายมาอธิบายลึกซึ้งขึ้นไปเป็นลำดับนะพี่น้องก็จะได้รับประโยชน์สุขขึ้นไปเป็นลำดับนะเนี่ยก็มีปัญญารู้ว่าโอ้อันนี้แหละเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสูงสุด นะ เนี่ยแหละดังที่พระเจ้าตรัสว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ สาวกทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดเนี่ยท่านให้ทำทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไปพร้อมๆกัน นี่แหละอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาคือประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นที่ละเอียดขึ้นมากขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเจริญขึ้นนั่นเองนะในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วการศึกษานี้ยอดเยี่ยมกว่าการศึกษาทั้งหลายย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญาณธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนะนี่เรียกว่าสิกขานุตตริยะนี่เรากำลังมาศึกษาร่วมกันว่าทำอย่างไรมันจะเกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองในขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์ต่อเราด้วยจิตเราก็พ้นทุกข์พ้นชั่วได้สุขแท้ดีแท้ไปด้วยนะอย่างนี้เป็นต้นนะได้วิบากดีไปด้วยสังคมอยู่เย็นเป็นสุขด้วยใช่ไหม เนี่ยเรากำลังมาศึกษาร่วมกัน และพระพุทธเจ้าก็บอกว่าทำเป็นทีมทำเป็นทีมนะหมู่มิตรดีมาทำร่วมกันร่วมกันมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์พ้นชั่วสู่ความสุขแท้ดีแท้